พบพระจังหวัดตากนะครับที่อำเภอนี้มีคนร้าย3คนที่ไปปล้นร้านทองนะครับแล้วก็ใช้ปืนยิงเข้าไปในร้านก่อนที่จะทำการไปฉกทองแล้วก็หนีปรากฏว่าณตอนนี้ตำรวจไปติดตามสืบสวนสอบสวนแล้วนะครับมีการเอารถที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ยก็ขโมยมาเช่นเดียวกันไปทิ้งเสื้อผ้าที่ใช้ในวันก่อเหตุบริเวณริมน้ำนะครับและคาดว่าทั้ง3คนน่าจะหลบหนีข้ามฝั่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางวันแสกๆนะครับวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองครับคนร้าย 3 คนมีปืนพกสั้นเข้าไปปล้นร้านจำหน่ายทองรูปพรรณชื่อร้านทองกรุงเทพ 4 นะครับที่ตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตาก ก็มีกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพบันทึกคนร้ายไว้ได้นะครับนำเอารถไปจอดหน้าร้านแล้วก็ลงจากรถ1ใน3คนร้ายเนี่ยใช้ค้อนเตรียมมาทุบกระจกที่บริเวณหน้าร้านด้วยนะครับอีกคนนึงเนี่ยใช้ปืนจ่อยิงไปที่บานประตูแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะแล้วจากนั้นก็บุกเข้าไปด้านในร้านนะครับเข้าไปกวาดทองในตู้โชว์เนี่ย187 บาท แล้วจากนั้นก็หลบหนีไปเมื่อสักครู่นี้100 บาทของคุณเว้นไฟเนี่ย2.9 ล้าน187นี่ก็คือเกือบ 5-6 ล้านนะครับ 5-6 ล้านนะครับแล้วก็หลบหนีไปพร้อมกับกระบะโตโยต้าไมตี้เอ็กซ์หมายเลขทะเบียน 1910 กำแพงเพชรนะครับมุ่งหน้าไปที่ชายแดนไทยเมียนมา ส่วนการยิงปืนเข้าไปนั้นกลายว่าคนที่อยู่ในร้านครับซึ่งเป็นลูกค้าเนี่ยมีถูกปืนแล้วก็เสียชีวิตไป1รายนะครับคือนายอาคืออายุ 29 ปีเป็นลูกค้าชาวเมียนมามาซื้อทองจังหวะเวลานั้นพอดีครับและมากับภรรยานะครับ โดยเขาถูกลูกหลงจากกระสุนที่คนร้ายยิงเข้ามาในร้านเนี่ยแหละครับ หลังจากเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานปลอกกระสุนปืนแล้วก็บันทึกภาพในที่เกิดเหตุรวมถึงก็สอบถามพยานแวดล้อมต่างๆนะครับ มีทั้งเจ้าของร้านแล้วก็ผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์ครับร่วมกับหลักฐานก็คือกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าร้านที่เห็นภาพอย่างชัดเจนเมื่อสักครู่นี้แหละครับมีคนร้าย3คน เบื้องต้นสืบสวนทราบว่า2ใน3เป็นชาวไทยภูเขาครับซึ่งมีบ้านพักอยู่ในพื้นที่ตำบลพบพระนั่นแหละ แล้วก็ในฝั่งเมียนมาก็อยู่ห่างจากชายแดนไทยราว13 กิโลเมตร หลังจากก่อเหตุก็นำเอารถกระบะที่ใช้ในการก่อเหตุไปจอดไว้ที่บ้านผากระเจ้อครับที่ตำบลพบพระ ไปเปลี่ยนเป็นการขับรถกระบะอีกคันหนึ่งยี่ห้อโตโยต้าวีโก้แชมป์นะครับหมายเลขทะเบียนบใบไม้ทธง3350 จังหวัดตากครับ แล้วก็ขับรถไปจอดที่บ้านพยอขออภัยครับบ้านยะพอนะครับที่หมู่ 11 ตำบลวาเลอำเภอพบพระซึ่งก็ติดชายแดนไทยตรงจุดนี้แหละครับเจ้าหน้าที่ไปเจอเป็นเสื้อยืดกางเกงขายาวสีน้ำเงินแล้วก็รองเท้าที่คนร้ายเอามาทิ้งไว้ตรงนี้ ซึ่งก็เชื่อว่าคนร้ายน่าจะวางแผนมาเป็นอย่างดีแล้วก็มีแนวโน้มครับว่า คนร้ายทั้ง3เนี่ยอาจจะข้ามไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอย่างฝั่งเมียนมาแล้วนะครับแต่ก็ไม่ตัดประเด็นใดทิ้งครับเส้นทางการหลบหนีในพื้นที่ก็ยังต้องตรวจสอบกันต่อไปครับ
มี สำรวจเส้นทางหรือวางแผนมาก่อนแล้วว่าที่จะเป็นจุดที่หลบหนีนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะออกเดินทางออกไปประเทศเพื่อนบ้าน แต่ว่าเราก็ไม่ได้ตัดประเด็นทางท่านผู้บัญชาการก็สั่งให้ในพื้นที่เนี่ย ติดตามเส้นทางคนร้ายแล้วก็ตรวจสอบจาก กล้องวงจรปิด ทั้งก่อนเกิดเหตุ และก็หลังเกิดเหตุ จนพบรถนะครับ เดี๋ยวนี้ในส่วนของหลักฐานที่พบเนี่ยเราก็กำลังไปตรวจสอบเพื่อเปรียบเทียบกับ บุคคลต้องสงสัยที่เกี่ยวกับการครอบครองรถ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีการประสานไปยังประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะครับให้ช่วยกันออกติดตามหาตัวคนร้ายที่ก่อเหตุซึ่งมีความเป็นไปได้สูงครับว่าผู้ที่ก่อเหตุและให้การช่วยเหลือในการสนับสนุนปล้นร้านทองที่อำเภอพบพระจังหวัดตากในครั้งนี้อาจจะมีมากกว่า3คนนะครับ3คนนี้คือการก่อเหตุแต่ว่าการร่วมกลุ่มกันในการวางแผนการหลบหนีเนี่ยน่าจะมีมากกว่านี้นะครับซึ่งล่าสุดได้ส่งฝ่ายสืบสวนระดมกำลังลงไปในพื้นที่อำเภอพบพระเพื่อขยายผลทางคดีกันต่อครับ
ก็คาดว่าในขบวนการน่าจะมีหลายคนแต่ว่าตัวผู้ก่อเหตุจริงๆที่บุกมาถึงที่หน้าร้านเนี่ยจะมี3 คนแต่ว่า
ค่ะ 3 คน
หลังบ้านอีกเบื้องลึกเบื้องหลังอีกคาดว่าน่าจะมีหลายคนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้นะครับ
ครับ